เพราะว่าลูกซองห้านัดจะเป็นปืนระยะสั้น
เราเอามาใช้ช่วงไหนครับ
ช่วงเข้าตีนี่แหละให้นุชชุดนินจาเขาเข้าตี ให้เขาวิ่งเข้าชาร์จก่อน ไว้ยิงแลกกับอาก้านะครับ ผมเคยเอาติดตัวครั้งหนึ่ง โจรเขมรเข้ามาปล้นวัวชาวบ้านที่อำเภอน้ำยืนบ้านตะยอยเนี่ย บ้านหนองโคกเนี่ย ผมตามขึ้นไปไปตามทันกันอยู่ที่เกือบถึงเขมรแล้วล่ะเห็นนั่งอยู่ก็ ศูนย์นั่งแท่นไป เข้าเข้าตรงนี้รู้สึกเสร็จคาที่เลยแต่ไปดูอาการกระจายนิดเดียว กล้องลูกกระสุนนั่นกระจายไม่มากคงใช้ระยะสั้นถ้าจะให้ดีก็ลำกล้องจะต้องสั้น ผมมีเสือคาบดาบนี่อันเดียวผมไม่มีปีกร่มไม่มี แทรกซึมเบื้องสูงอะไรต่างๆผมไม่มี ผมเป็นทหารอีสานบ้านนอกไปคนเดียวเนี่ยส่วนอื่นเขาส่วนมากเขาจะมาจากศูนย์สงครามจากนั่นจากนี่แต่ก็ไม่ได้ทำให้ได้เสียเหลี่ยมลูกน้องหรือว่าซึ่งเคยสัมผัสกันมาทุกท่านก็คงพอจะรู้จักก็ฝากความคิดถึงทุกๆคนนะครับ
วันนี้พบกับผู้กองคาโปน ร้อยตรีพิชิตวงษ์จันทร์ และเขี้ยวเล็บของทหารพรานจู่โจม ค่ายปักธงชัย อาวุธของทหารพรานค่ายปักเนี่ยเป็นอาวุธของค่ายจีน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับอาก้ากับ เอ็ม สิบหก ถ้าเทียบกันเนี่ย
ผมชอบอาก้าครับ ชอบอาก้ามากเพราะว่า อาก้านี่รู้สึกว่าแต่เวลาบางคนถ้าถ้าไม่นั่นก็กดลงไปแป๊กแรกมันจะออโต้นะต้องกดลงให้สุดแต่ผมว่าเพราะว่าทั้ง เอ็ม สิบหก นี่ไม่มั่นใจแต่ว่าใช้ดีอยู่แต่ว่ามีติดนะครับมีติดอาก้าไม่เคยเห็นติดเพราะว่า เอ็ม สิบหก นี่รู้ว่ามันติดในตอนเขาเขาเรียกอะไรไปเดินเร่งรีบมาแล้วก็มายิงปืนแข่งขันกันปืนทุกกระบอกต้องยิง เห็นปืนกระบอกนี้ติดปืนกระบอกนี้ติดอ่า เอ็ม สิบหก นี่ติดนี่หว่าผมก็ประมาณนั้นเพราะว่า สู้อาก้าไม่ได้แต่ตัวผมนี่ชอบอาก้าอย่างขึ้นปะทะกันรู้สึกว่าถ้าวันนั้นถือ อาร์ พี จี สองยิงไป พอหมดลูกแล้วทีนี้มองหาปืนแล้วโอ้ยปืนเดี๋ยวเอาปืนมาเอา เอ็ม สิบหก ไหมผมวันนั้นได้ยิง ถือปืนเล็กมาก็ก็เบาใจประมาณนั้นเบาใจ
และ อาร์ พี จี ล่ะครับที่อยู่กับค่ายปักเนี่ยครับ ฐานค่ายปัก
อาร์พีจี นี่มีจะมี อาร์ พี จี สอง อาร์ พี จี เจ็ด อาร์ พี จี สอง มันมันก็หวังผลอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนี่ครับประสิทธิภาพก็รุนแรงพอสมควรแต่ถ้ายิงยิงระยะไกลหน่อยหนึ่งร้อยห้าสิบเกินไปนั้นมันจะต้องเล็งจำลองมันเล็งเล็งตรงไม่ได้เล็งจำลอง ปากกระบอกมันจะ สูงขึ้นแล้วก็ ยิงไปแต่ก็ถ้าได้กระแทกก็โอเคเลยแต่ อาร์ พี จี เจ็ด นั้น ส่วนมากจะใช้ยิงยานพาหนะอะไรต่างๆแต่ว่าถ้า อาร์ พี จี เจ็ด นี่ถ้ายิงไม่กระแทกเป้านี่ส่วนมากจะหายมันต้องกระแทกเป้ามันถึงจะตุ้มแต่ก็ ตึ้งไปไม้น้อยๆอย่างนี้หายไปเลย หายไปเลย อาร์ พี จี เจ็ด มันจะอยู่ประมาณนั้น ถ้า อาร์ พี จี แต่ก็ใช้ได้ผล ผมก็ชอบอยู่แต่ในตอน ที่ออกทำงานส่วนมากผมก็จะเอานี่แหละ อาร์ พี จี สองมั่ง หลักๆก็ปืนกลจาน อาร์ พี ดี นี่เอาติดตัวตลอดปืนกลจาน
ปืนกลจานนี่อานุภาพรุนแรงใช่ไหมครับ
ผมเห็นมันไม่ติดมันไม่ติดมันยิงยังไงมันก็แตกไปหมดเลย มันจะเป็นกลมๆแล้วก็สายมันม้วนใส่แล้วก็ขึ้นพาดมันยิงได้ท่าลูกเลื่อนเปิดเหมือนกันนี่แหละ ประมาณนั้นไม่เห็นมันติด เอ็ม หกสิบ เรานี่ติดนะครับ ติด แต่รุ่นหลังมารู้สึกจะไม่ติดแม็กห้าแปดไม่ติด แม็กห้าแปดยิงยิงดี นะครับก็ได้มาใช้อยู่ตัวหนึ่งนี่แหละเกือบได้เป็นฆาตกรแบบเยอะเลยตอนนั้นนะถ้าตายก็คงเป็นร้อยเลยล่ะวันนั้นใช้ปืนกลเนี่ย <laughs> ก็พอดีเขามอบเขายอมวางอาวุธก่อนช่วงเขมรแดงที่เขาเขาจะจบเกมแล้วล่ะก็คือเขาเข้ามาเราก็บอกให้เขาวางอาวุธตอนแรกเขาไม่วาง ถ้าไม่วางก็คือพรุ่งนี้เช้าคงทั้งหมดร้อยกว่าคนนะแต่ทีนี้ตอนเช้าเข้าไปเจรจาใหม่แต่กำลังวางไว้หมดแล้วผมก็คุมปืนกลสองกระบอกเขาก็ยอมยอมก็เลยเขาวางอาวุธเราก็พาเขาไปส่งนู่นและแถวอะไรอลองเวงเขตนั้นน่ะซึ่งอลองเวงตอนหลังมาก็ได้เข้าไปก็ได้มีเพื่อนกันเป็นผบ.หน่วยอยู่ที่นั่นเขา เพื่อนทหารเขมร ก็ถึงได้ไปเจอกับเขมรแดงที่เจอกันอยู่ที่ช่องบกนี่ไปเจออยู่อลองเวงเขาอยู่ในหมู่บ้านเขาก็หัวเราะเออไม่นึกว่าจะได้เจอกันเขาว่าทหารเขมรเขาไม่ค่อยมีอะไรมีอะไรก็ถือไปฝากเขาเขาประทับใจมีบุหรี่ เขาชอบ พวกสบู่พวกแฟบอย่างนี้ผมลงไปเห็นผู้หญิงอาบน้ำนี่แต่ก่อนแฟบเป็นผงเอามาถูตัวสระผม <laughs> แฟบคงจะร้อนน่าดู
แล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ล่ะครับ ทหารพรานปักค่ายปักนี่ก็ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เอ็ม สองสาม ไม่มีตอนนั้น เอ็ม สองสาม ไม่มีใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยถ้าเป็นของไอ้กันด้ามออกสีอย่างนี้สีเทาๆเนี่ย ห้ามไกลไม่ค่อยอยู่ ถ้าขึ้นไปแล้วบางทีปั๊บไปเองเลย แต่ของกว้างไพศาลที่ลำกล้องดำๆเนี่ยอย่างที่เข้าไปยิงวันนั้นลำกล้องแตก ไม่รู้ของ ของไอ้นิ่มหรือของร้อยหกจิตละไอ้ไอ้นั่นนะไอ้รัดหรืออะไรเนี่ยแตกลำกล้องแตกได้เอาเปลี่ยนปืนใหม่เข้าไป
มันแตกเพราะว่ามันมัน
ยิงยิงถี่ เพราะบอกว่ามึงไม่ต้องเล็งนะหันปากกระบอกไปทางนั้นก็ใส่เลยมันนอนหงายยิงเลยปักปักปักตุ่มตุ่มตุ่มกดไปสามกระบอก คงเป็นร้อยละมั้งครับตรงนั้น มันวิ่งมาปิดกันเตี้ยพวกนั้น <laughs> ก็
แล้ว ระเบิดนะครับระเบิดของทหารพรานค่ายปักนี่คือระเบิดสากกระเบือใช่ไหมครับ
ไม่ครับสากกระเบือส่วนมากจะเอามาเอาจากเขมรแดง ของผมก็ใช้อยู่เอาจากเขมรแดง แต่สากกระเบือนี่ใช้ให้เป็นนะครับสีมันจะหมุนตูดออกมาจะเป็น สีเขียวกับสีแดงอยู่นะตอนผมไปอยู่ที่ ช่องบกแรกๆที่พระลานเสือนั่น ผมเห็นเขมรแดงมันเอากิ่งไม้แห้งมาพาดพาดพาดตัดต้นไม้เอามาวางรอบที่อยู่ โอ้ยมันว่าไปดักเวียดนามอะไรมันจะดักได้ พอเข้าไปดูใกล้ๆมันเอาระเบิดสากนี่ มัดเชือกผูกผูกเต็มเลย มันจะมีสี สีเขียวนี่ สีเขียวนี่พอหลุดปุ๊บคือระเบิดเลย ไปเชือกหลุดปุ๊บระเบิดเลยส่วน
ไม่มีไม่มีชนวนถ่วงเวลา
ไม่มีไม่มีถ่วงเวลาแต่สีแดงนี่ มีถ่วงเปิดก้นออกเรื่องบางคนใช้ไม่เป็นเนี่ย เคยได้ยินข่าวมือขาดก็มี ประมาณนั้นระเบิดสากนี่แต่ส่วนมากหลักๆของเราก็จะเป็นพวกนี้แหละ เอ็ม หกสิบเจ็ด นี่แหละที่ใช้กันอยู่เป็นประจำ เอ็ม หกสิบเจ็ด เพราะพวกระเบิดนี่ทาง ทางฝ่ายตรงข้ามเขาเขาไม่ได้มาสนับสนุนเรา แต่ส่วนมากที่นำเอามาใช้ส่วนมากก็ไปเจอกันกับเขมรนั่นนี่บางทีก็ให้กันมา เขาก็จะสนับสนุนปืนเอ้ยระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด เอ็ม เค ทู รู้สึกก็จะเลิกเลิกไม่ใช้เป็น
อานุภาพของระเบิดสากเป็นไงครับ
ตกห่างผมประมาณวานี่ แต่ว่าผมจำได้เสมอว่าเขาสอนผมประมาณสิบ สิบห้าองศา ผมก็คงจะอยู่ต่ำกว่าสิบห้าองศาเพราะมันเป็นเนินหน่อยๆเนินนิดนึงมันตกลง ข้างบน แต่มันก็ถ่วงเวลาโอ้ยใจจะขาดชิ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 ดหัว พอตึ้งไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยขึ้นมาดินเต็มตัว ลุกขึ้นมาก็ใส่เลย ประมาณนั้น ระเบิดสาก แต่ผมว่า เรื่องระเบิดมันก็พอๆกันระเบิดพอๆกัน เพราะที่ได้ใช้ก็ที่เข้าตีเนินช่องโอบกนี่แหละก็คือพอวิ่งเข้าก่อนก็สาดปืนแล้วก็โยนระเบิดใส่เบิม ตึ้ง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 เข้าไปพวกตามหลังก็เข้าไปยึดเบิมเรื่องระเบิดก็คงพอๆกันแต่ว่าเรื่องการรบมันก็อย่างที่ผมได้เรียนได้ทราบแล้วว่าก็คือถ้ามี ใจเอานี่เป็นละครึ่งหนึ่ง เรื่องความรู้ความสามารถอะไรต่างๆค่อยมาศึกษาเอา ซึ่งผมไปรบเนี่ย ผมมีเสือคาบดาบนี่อันเดียวผมไม่มีปีกร่มไม่มี แทรกซึมเบื้องสูงอะไรต่างๆผมไม่มี ผมเป็นทหาร อีสานบ้านนอกไปคนเดียวเนี่ย ส่วนอื่นเขาส่วนมากเขาจะมาจากศูนย์สงครามจากนั่นจากนี่นะครับแต่ผมก็ไปจาก ทหารบ้านนอกไปคนเดียวโดดๆประมาณนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้ได้เสียเหลี่ยมนะครับก็ ร่วมกันนะครับแต่อย่างที่ ท่านลูกน้องหรือว่าซึ่งเคยสัมผัสกันมาทุกท่านก็คงพอจะรู้จักก็ฝากความคิดถึงทุกๆคนนะครับก็คงประมาณนั้นครับ
แล้วลูกซองห้านัดเนี่ยครับ
ของเราลูกซองห้านั้นนี่เราไม่มีนะครับผมเรียนให้ทราบว่าของเราไม่มีเราจะเข้าแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องขอ ขอมาสมทบ ขอยืมเขา จากในส่วนอย่างอย่างผมไปเนี่ยขึ้นตรงต่อชก รอนั่นขึ้นตรงต่อกองกำลังสุรนารีเราก็ต้องขอเขาเอามาใช้ เพราะว่าลูกซองห้านัดจะเป็นปืนปืนระยะสั้น ผมเคยเอาติดตัวครั้งหนึ่ง ได้ไม่เกินสามวันกระชากไม่มาเลย ถ้ามันแห้งแล้วมันมันกระชากติดมันไม่ได้แต่ยิงระยะสั้นแค่ ไม่กี่ชั่วโมงนี่ได้อยู่ได้ผลอยู่แต่ถ้าจะเอาไปนานๆติดตัวนานๆไม่ได้
เราเอามาใช้ช่วงไหนครับ
ช่วงช่วงเข้าตีนี่แหละให้นุชชุดนินจาเขาเข้าตี ให้เขาวิ่งเข้าชาร์จก่อน ไว้ยิงแลกกับอาก้านะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุด ตัดปากลำกล้องจะดีที่สุดเพราะ อาการกระจาย อย่างประมาณสัก ยี่สิบเมตรนี่ จะไปอยู่แค่นี้อาการกระจาย ถ้าเราตัดลำกล้องออก ยี่สิบเมตรคงจะประมาณนี้เราได้เปรียบกว่า เพราะผมเคยขึ้นไปตาม โจรเขมรเข้ามาปล้นวัวชาวบ้านที่อำเภอน้ำยืนบ้านตะยอยเนี่ย บ้านหนองโคกเนี่ย ผมตามขึ้นไปไปตามทันกันอยู่ที่ ไปไกลถึงเกือบถึงเขมรเลยล่ะ ไปตามทันไปเห็นนั่งอยู่ก็ ศูนย์นั่งแท่นไป เข้าเข้าตรงนี้รู้สึกเสร็จคาที่เลยแต่ไปดูอาการกระจายนิดเดียว กล้องลูกกระสุนนั่นกระจายไม่มาก ตรงจุดนี้แหละที่ผมบอกว่าผมยิง อาร์ พี จี ไปนัดหนึ่งแล้วก็มองหาปืนตัวเอง <laughs> เข้ามานั้น ครับสำหรับลูกไอ้ ลูกซองก็คงจะประมาณนั้นไม่ คงใช้ระยะสั้นถ้าจะให้ดีก็ ลำกล้องจะต้องสั้น ถ้าลำกล้องสั้นนะอาการกระจายลูกกระสุนมันจะเยอะกว่า วิถีกระสุนที่กระจายออกมันจะกวมพื้นที่ได้เยอะมันยิงมานัดหนึ่งเราสาดไปถ้าตรงที่มันก็โดนละ ถึงจะเจ็บไม่มากแต่ก็ยังไงก็ต้องล้มแน่ๆ ประมาณนั้นครับถ้าเราลูกซองก็คงจะประมาณนั้นแหละครับก็ฝากถึงทีมงานนะครับที่เคยร่วมรบกันมานะครับก็ฝากความว่าถึงมีอะไรก็ ติดต่อกันนะครับก็ ด้วยความยินดีถ้าทีมงานเก่าๆที่เคยติดต่อกันเคยรบร่วมรบกันนะครับจะได้มาพบปะกันพูดคุยกันนะครับซึ่งในส่วนของค่ายปักผมก็จะพยายามไป ทุกปีนะครับสิบแปดกรกฎาคมนี้ก็ถ้าไม่ติดอะไรก็คงจะไปทุกปี นะครับ